เดี๋ยวขอทำความเข้าใจหน่อยว่าเมื่อวานพูดเรื่อง ตัณหาเป็นปัจจัยเกิดกามุปาทานตัณหาเป็นปัจจัยเกิดทิฏฐุปาทานตัณหาเป็นปัจจัยเกิดศีลปตุปาทานตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอัตวาทุปาทาน ใช่ไหมถ้าอย่างง่าย ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้น ตัณหาเป็นปัจจัยเกิดกามุปาทานยกตัวอย่างที่ ยกตัวอย่างยังไง ตัณหาเป็นปัจจัยเกิดกามุปาทาน ตัณหากับกามุปาทานเหมือนกันหรือต่างกัน โดยองค์ธรรมเป็นตัวเดียวกัน คือตัณหาใช่ไหม ตัณหา ความยินดีที่เกิดก่อนเป็นตัณหา ความยินดีที่เกิดหลังๆและมีความยึดมั่น และมีความยึดมั่นอย่างเดียวแน่นใน ตามความยินดีที่เกิดก่อนนั้นๆเรียกว่าอุปาทานเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้นตัณหากับอุปาทานใครมีการยึดด้วยแรงกว่ากัน ฉะนั้นการยึดด้วยตัณหาการยึดด้วยทิฏฐิการยึดด้วยมานะมันมีการยึดหมดนะอย่าลืมนะใช่ไหมล่ะ ประเด็นก็คือว่าท่านก็ยกตัวอย่าง ดาบสพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ได้เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีพระโพธิสัตว์ท่านมาจากพรหมโลก ก่อนหน้านั้นท่านเป็นพรหมมาแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะมาบำเพ็ญบารมี แต่พอมาเกิดเป็นมนุษย์ปุ๊บเนี่ยด้วยความเป็นพรหมมาเนี่ยท่านไม่ยอมให้แม่จับตัวเลย เพราะความที่เป็นผู้ที่ เพิ่งมาจากพรหมใช่ไหม กำลังสมาธิดีกำลังสติดีกำลังของปัญญาก็เด่น ฉะนั้นจึงรู้สึกว่าไม่ปรารถนาจะถูกต้องกายหญิงเลยเนี่ย แม่ก็ไม่ยอมให้อุ้มด้วย นั้นก็มีปัญหา แม้จะดื่มน้ำนมเนี่ย ก็จะต้อง ใช้ผ้าม่านปิด แล้วก็ใช้ถันโผล่มาบีบน้ำนมออกมาแค่นั้นเอง ถ้างั้นถ้าเห็นเป็นรูปผู้หญิงอยู่ไม่เลย เนี่ยก็มีความว่าไม่คือสำรวมระวังมาตั้งแต่เด็กเลยว่างั้นเถอะ ทีนี้อยู่ต่อมาดีแต่เนี้ย ทางพระราชาก็เลยวางแผนว่าเอ๊ะเอาไง ก็เลยไป ให้ผู้หญิง ที่เรียนจบหลักสูตร มายาสูตรเนี่ย มายาสูตร ก็คือสูตรในการที่จะ มีมายาในการที่จะกระตุ้นตัณหาบุรุษเพศบุรุษเพศเนี่ย ก็เลยมาอยู่คนละปราสาท นางยังไม่เห็นตัวก่อนก็คือให้เสียงนำก็เล่นดนตรี เป็นดนตรี เสียงเพราะ ราชกุมารได้ฟังเสียง เพราะที่แรกก็ไม่ค่อยยินดีอยู่หรอกฟังไปฟังมาฟังไปฟังมากระตุ้นตัณหาเดิมในอดีตตัณหาเกิดไหม ตัณหาก็เกิด นี่ตัณหาเกิดแล้ว ทีนี้พอตัณหาเกิด หนักเข้าหนักเข้าเนี่ยฟังเสียง ไปไปมาเอ๊ะ ไอ้รูปร่างมันเป็นยังไงอะอยากดู หนักเข้าหนักเข้าก็เริ่มเปิดออกมาแล้วก็ไล่ลำอยู่ไกลๆเริ่มตัณหาในเสียงมาแล้วตัณหาในรูปเริ่มมาแล้ว ความสวดทรงองค์เอวทั้งหลายนี้มา เนี่ยก็ฟังอยู่งี้ไปหนักเข้าหนักเข้าก็ จากตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานไหม หนักเข้าหนักเข้ายึดยึดยึดไปเรื่อยๆเนี่ยตัณหาเริ่มต้นเป็นปัจจัยแก่อุปาทานแล้วมันแรงไปมากกว่านั้นด้วยหนักเข้าหนักเข้านี่ก็เลย ไปสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้เรียบร้อยเลยเห็นไหมเนี่ยขนาดมาจากพรหมโลกอยู่พรหมโลกเป็นกับๆนะ เป็นอยู่ในพรหมโลกเป็นไม่รู้กี่ร้อยแก่กี่ร้อยปีนะ มันยังฟูขึ้นมาอีกแล้ว เอาหนักเข้าหนักเข้าแต่เนี้ยพอได้ไปสัมผัสหญิงปุ๊บโอ้โหแต่เนี้ย หวงผู้หญิงทั้งหมดในวังหมดเลยนางสนมกำนันหวงหมดเลยใครมาสัมพันธ์เกี่ยวข้องถือดาบไล่ฆ่าก็เลยไล่ฟันก็ หนักไหม อุปทานนี่ยัง ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปทานยึดแล้วไปไปมามาจนพระราชาบอกโอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้บ้าแล้ว บ้าผู้หญิงแล้วเลยเนรเทศ เนี่ยให้ไปอยู่ในป่าไปกับผู้หญิงเนี่ยโอ้ก็ไป บ้าผู้หญิงอยู่นั่นแหละบ้า หาอาหารมาไปหาผลไม้มาดูแลอยู่ในป่าเก่งนี่ท่านเป็นโพธิสัตว์นะศักยภาพสูงมาก ไปไปมามีวันหนึ่งเข้าป่าไป ไกลหน่อย ก็มีไอ้เจ้าฤาษีตนหนึ่งมันเหาะมา เหาะมาแล้วมาเห็นผู้หญิงเขา เกิดยินดีพอยินดีขึ้นมา ฌานมันเสื่อม พอฌานเสื่อมขึ้นมาก็เลยมาสัมพันธ์กับไอ้ผู้หญิงคนนี้ ที่เป็นภรรยาของบริษัท สัมพันธ์กัน พระโพธิสัตว์ มีไปวันที่สองมา มาเห็นเนี่ยไอ้ฤาษีเนี่ยมาอยู่กับภรรยาตนเองคว้าดาบไล่ฟัน <laughs> วิ่งเลยฤาษีวิ่ง มันวิ่งแล้วมันก็ไปถึงท่าน้ำมันก็กระโดดตกกระโดดตกก็มองเห็นเอ๊ะอะไรวะขอไปนะ <laughs> มันกระโดดตกกระโดดตกเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมมันเหาะไม่ขึ้น ก็ถามทำไมกระโดดทำไมแกบอกว่าตอนมาเหาะมา เนี่ยเพราะผู้หญิงคนนี้ละพังเลยวะ <laughs> โอ้ผู้หญิงทำให้ฌานพังโอ้ตกใจเลยโอ้โห ขนาดนั้นเลยหรือเนี่ยตกใจเลย หนักเข้าหนักเข้าก็คุยกันไปคุยกันมาไปเสร็จเจ้าฤาษีนี้ก็ไปทำฌานแล้วเหาะไปได้จริงๆพอหลังจากราคะหมดแล้วเนี่ยนะ ก็เลยนึกในใจโอ้โหผู้หญิงเป็นอันตรายไว้ก็เลย เอาผู้หญิงใส่บ่าแบกออกจากป่ามาส่งที่ในเมืองกลับเข้าป่าเจริญฌานสมาธิไปเลยทีนี้ ไม่กลับมาอีกเลย นี่เข้าใจยัง ตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปาทาน นั่นแหละฤาษีอ่ะก็เกิดตัณหา พอเกิดตัณหาไปเสร็จอุปาทานเกิดฌานเสื่อมเลย ฌานเสื่อมเลย นี่เป็นแบบนี้เราเยอะหมด อดีตของ อุทกาดาบสรามบุตรก็ฌานเสื่อมใช่ไหม ฌานเสื่อม หรือนี่อีกเรื่องนี้ก็เสื่อมเหมือนกันเนี่ย คือพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านได้พิญญาเหาะมา ได้พักอยู่ในราชอุทยานของพระเจ้าพาราณสีได้อาหาร แล้วต่อมาก็เนี่ยพระราชามีกิจต้องไปที่อื่นก็สั่งให้พระมเหสี มุทุลักขณาเนี่ยจัดอาหารถวายดาบส พระมเหสีนั้นน่ะทำตามคำสั่งวันหนึ่งเนี่ยนางก็จัดเตรียมอาหารเบ็ดเสร็จแล้วนางก็นอนไง นอนอยู่แท่นนั่นแหละท้องพระโรงนั่นแหละ พอกำหนดว่าฤาษีจะมาตอนไหนฤาษีเหาะมาไง การเหาะมาของฤาษีมีเสียงอะไร
เสียงไอ้นู่นหนังเสือ
เสียงไอ้ตัว ที่ใส่มา ไอ้หนังเสือกับไอ้ตัว เครื่องทั้งหลายมันกระทบกันแล้ว มันก็ต้องกระลมมันนะก็ตื่นพรวดขึ้นมาพอดีผ้าหลุดผ้าที่ปิดไว้กับกายเนี่ยหลุดฤาษีเห็น บนในนั่นน่ะบนอากาศเห็นฌานเสื่อมไหม ตกไหม
ไม้ไม่ตก
ตกไม่ตก
ไม่ตก
ในตำราก็บอกเหมือนนกปีกหัก แท้จริงไม่หรอกมาปุ๊บก็มาลงตรงนั้นแหละแต่มันห่อกลับไม่ได้ แล้วต่อมาก็ ไม่สำรวมอินทรีย์นี่แหละก็เลย ฌานก็เสื่อมลงยืนตะลึงรับอาหาร แล้วก็ ไม่บริโภค ลงจากปราสาทเดินไป เข้าไปในบรรณศาลาวางอาหารไว้ที่เตียงแล้วก็ลำพัน ไม่เป็นอันกินนอน7 วัน 7 วันนี้แสดงว่าตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานไหมเนี่ย นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ เป็นเหตุเกิดกามุปาทานพอกามุปาทานเกิดปุ๊บฌานจะเสื่อม นี่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ พอประมาณอย่างนี้